ค่ะ
เผ็ด คำแรกถูกแล้วมีอีกหนึ่งคำถูกต้องใช่
โอ้โห เก่งอะ
เฮ้ยเก่งมาก
ไปด้านหลังเลยค่ะต่อแถวด้านหลังเลย
โอ้โห
โอ้โห คือยากหรือง่ายดี
มันเต้นยังไงอะเพลงเนี้ย
ภูวินเร็วๆ60 วินาทีนะไม่ใช่60 วันเออ อะไรอะไรอะไรได้ไหมได้ไหมข้ามไหม
โอ้โห ผลไม้สีเขียว
โอเค
เอ็ด
30 วินาทีภูวิน
ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
โอเคเอาข้ามก่อนเอาคนต่อไปค่ะ อะไรท่าอะไรเนี่ย
เที่ยวอ๋อผมพูดได้ปะ
ฮะอะไรนะ
ผมพูดได้ปะหรือ
ไม่ได้พูดที่มีอยู่บนนั้นไม่ได้ห้ามมีชื่อออกมา
อ๋อพูดอ๋อแต่ผมพูดอย่างอื่นได้อ๋อผมพูดอย่างอื่นได้ผมรู้ว่าทำท่าอ๋อกินริมทะเล
ถูกต้อง
ริมทะเล ใช่
ถูกต้องกี่วิคะเหลือกี่วิ 3 2 1
เป็นซอสกินกับเฟรนช์ฟราย ใช่
หมดเวลาโห
ผมขอโทษผมนึกว่าทำท่าอย่างเดียว
พูดได้พูด
ผมไม่รู้ว่าพูดได้ ไอเราก็เต้นบักแตงโม